อะโทสี่ทุ่มคนเบิงสามพัน เบิงเอียงพี่น้อง ใครง่วงนอนไปนอนก่อนก็ได้นะครับรอพรุ่งนี้ค่อยดูก็ได้นะ ทำไมผมถึงต้อง อยากให้เลขบนเป็นตัวนี้เพราะว่า เห็นบอบนเห็นบอ เห็นเลขบนไหมครับ ทำไมผมถึงอยากให้มันเป็นตัวนี้ เพราะว่า มันอาจจะเป็น เลขที่ เรามองข้าม มันเป็นเลขที่เรามองข้าม เห็นบอ บน แต่ว่า ทาง กองสลาก เขากำลังสนับสนุนกันอยู่ เข้าใจไหม ทุกคน เข้าใจไหม โอ้ยสวัสดีคุณแม่รัตดาปานทอง ชัดเจนปากกาสีแดง มีเจ้าหนึ่งให้แล้วสี่เก้าสี่หก เออก็ยากเขาดอกครับผมให้ไป ผมซื้อลอตเตอรี่ไปห้าร้อยกว่าใบแล้วอะบ่หลายบ่ได้ นะครับคำมันบ่ถึงมามันสิจุก ทั้งนี้ได้นอนตีหนึ่งแล้วค่ะอาจารย์ว่าสั้น ตัวนี้มันออกแล้ว งวดเมื่อกี้ ตัวนี้มันออกแล้วงวดเมื่อกี้ ผมยังไม่ได้เขียน <laughs> ผมยังไม่ได้เขียนทุกคนลองทายมาสิครับว่า คิดว่า เลขที่ ดัง เป็นกระแสตอนนี้ แต่ ไม่ดัง คือเลขอะไร พิมพ์มาครับ เดี๋ยวผมจะเขียนให้ พิมพ์มา เดี๋ยวผมจะเขียนให้ตอนนี้เลย ประกาศแต่อยากเบิดได้แบบนี้ รอออมสินออกก่อนไหมคะอาจารย์ เอ่อช่วงออมสินเนี่ยต้องรอในกลุ่มนะครับช่วงออมสินช่วงออมสินออกเนี่ยต้องต้องรอในกลุ่มอย่างเดียวเพราะว่าผมอาจจะไม่ได้ว่างมาไลฟ์สด นะครับผมอาจจะไม่ได้ว่างมาไลฟ์สดเพราะฉะนั้นแล้ว ต้อง ต้องรอติดตามในกลุ่มชักช่วงประมาณสักช่วงประมาณช่วงบ่ายๆอะครับ ต้องรอประมาณช่วงบ่าย เดี๋ยวผมจะ ถ้ามีอะไรเดี๋ยวผมจะถ้ามีอย่างสกิดผมก็สิบอกไป เจ็ดสี่เก้าแปดเก้าเจ็ด หนึ่งสาม สามแปด คือเลขนี้เนี่ยเป็นเลขที่ดังมากเลยนะ ทุกคนต้องสังเกตดีๆ ต้องสังเกตดีๆต้องรีบด้วยนะ เพราะว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้สูงมาก เพราะว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้สูงมาก ถ้าผมจำไม่ผิด งวดหน้าเนี่ย ในเป๋าตัง ในแอปเป๋าตังเนี่ย สามารถซื้อหวยได้สามารถซื้อ ลอตเตอรี่ได้ในนั้น ใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิด ถือบอก หรือว่าผมจำผิด หรือว่าหรือว่าผมจำผิด ถูกไหม แหล่งข่าวที่ผมอ่านมาใน เฟซบุ๊ก ที่เขาแชร์มามันเป็นเรื่องที่ถูกต้องไหม ใช่ไหมไม่ใช่ว่าว่าบอกใช่ ในแอปเป่าตังอะ รู้แล้วเหยียบไปเลยนะทุกคนอันนี้ผมวิเคราะห์ วิเคราะห์โดยใช้สติมากๆผมวิเคราะห์โดยใช้สติสัมปชัญญะสัมปชัญญะ สติของผมสุดยอดเพราะว่าเราต้องกันไว้ใช่ไหมเวลาผมให้หน่วยเราต้องกันไว้เลขตัวหนึ่งจะเป็นเลขของกระแสสังคม อีกเลขตัวหนึ่งเนี่ยจะต้องเป็นเลขที่มันมาจากความรู้สึก ว่ามันจะต้อง ตัวนั้นตัวนี้ที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ย ใช่ ใช่เนาะ ผมก็เลยมีความรู้สึกว่า งวดเนี้ยงวดวันที่สิบหกเนี่ย มันต้องเป็นเลขนี้แน่ๆ มันต้องเป็นเลขนี้แน่ๆ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มั่นใจเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมไม่เคยให้ความมั่นใจกับหวยเลยนะแต่ผมมั่นใจว่ามันต้องเป็นเลขเนี้ย สองงวดเอา งวดวันที่หนึ่งพฤษภา งวดวันที่สองพฤษภากับสิบหกเมษา ให้สองงวดมันต้องออกเลขนี้แน่ๆ คิดเอา คิดเอาไม่ได้เป็นผู้อยากรู้นะครับทุกคนเดา เดาเอาว่ามันต้องเป็นเลข เกี่ยวกับอันนี้แน่ๆ ทุกคนง่วงหรือยังครับ ทุกคนง่วงยัง แมนจ่าจาน แมนแมนบอ แมนบอเริ่มเดาได้หรือยังเนี่ยผมพูดมาเยอะมากเลย ทุกคนเริ่มเดาได้ยัง ผมพูดมาเยอะมากเลยเริ่มหมายถึงเริ่มเดาเลขที่ผมกำลังจะบอกได้หรือยัง ว่าเป็นเลขอะไร เริ่มเดาได้หรือยัง บนที่ผมกำลังจะบอก คือ อะไร เดาได้หรือยัง ซึ่ง แม่ค้าคือเริ่ม เอฟแล้ว แต่ไรเงินสดอย่างวะ ผมขออนุญาต ให้รหัส ผมเขียนแล้ว เพื่อความสนุกสนานขอส่งเข้ากลุ่มก่อนก่อนให้รหัส แป๊บหนึ่งนะครับ ผมจะ ให้เป็นรหัส เนี่ยคุณสมศักดิ์คุณสมศักดิ์พี่พี่พูดไม่เพราะเลยอ่ะ คุณสมศักดิ์ผมพูดจริงๆสำเนียงส่อภาษากริยาส่อสกุลเข้าใจไหม สำเนียงส่อภาษากริยาส่อสกุล เราอ่ะต้องพูดแบบนี้ในในกลุ่มของคนที่ เราคุยกันแบบนั้นอยู่แล้ว แต่ถ้าเรามาพูดในกลุ่มที่คนเขาไม่ได้คุยกันด้วยภาษาแบบนั้นนะ มันจะเป็นสำเนียงส่อสกุลคนจะมองไม่มีใครมองเราดีนะครับ ดูดไหมครับ พิมพ์หนึ่งหกสี่ครับทุกคน พิมพ์คำว่าหนึ่งหกสี่แปลว่า แปลว่าอะไร แปลว่าสิบหกเดือนสี่ เบิ่งก่อนว่ามันดูดบอ
คิดค่าจะเป็นอะไร ที่แต่ ที่
ดูดไหมครับ ดูดไหม ดูดเรียบร้อยไหมครับทุกคนพิมพ์ให้ผมแน่ อุ๊ยเอกต้าวันนี้เข้าแค่รูดเองอ่ะทุกคน เอกต้าวันนี้เข้าแค่เลขรูดเองอ่ะ ดูดไหมเดี๋ยวผมจะมา พูดว่า ทำไมต้องเป็นเลขนี้ ทำไมต้องเป็นเลขนี้เพราะว่า ดังวะเลขนี้ดังไหมครับถามก่อนว่าเลขนี้เป็นเลขที่แบบหาซื้อยากไหม